หงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดณเวลานี้ แต่มันก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า พวกเขายังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกฟุตบอล จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย ที่จะมีนักเตะมากมาย อยากย้ายมาเล่นให้กับพวกเขา วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู ห้า นักเตะที่ออกมาประกาศตัวอย่างชัดเจนเลยว่า อยากจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้น ก็เว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ลิเวอร์พูลผ่านการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษมาแล้วมากถึง สิบเก้า สมัย เป็นรองก็เพียงคู่ปรับตลอดกาลของพวกเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เพียงแค่สมัยเดียวเท่านั้นทว่าสิ่งที่พวกเขาทำได้โดดเด่นเหนือกว่าทีมอื่นใดในประเทศอังกฤษก็คือ ผลงานในฟุตบอลยุโรป เมื่อพวกเขาสามารถกวาดถ้วยแชมป์ยุโรปกลับมาประดับตู้โชว์ของสโมสรได้แล้วมากถึง หก สมัยด้วยกัน โดยหนล่าสุดก็คือเมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นทำให้พวกเขามีฐานแฟนบอลกระจายอยู่มากมายทั่วทุกมุมของโลก และไม่ใช่แค่บุคคลทั่วไปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบรรดานักฟุตบอลอาชีพอีกด้วย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า นักเตะที่มีความตั้งใจอยากจะย้ายมาอยู่กับสโมสรของลิเวอร์พูลนั้นจะมีใครกันบ้าง หนึ่ง มาร์ติน โอเดการ์ด ในตอนนี้เขาถูกยืมตัวจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับทางอาร์เซนอลและกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนกลายมาเป็นนักเตะขวัญใจสาวกกูนสเนอร์คนใหม่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว แน่นอนว่าบรรดาแฟนบอลของทางอาร์เซนอลเองก็คงอยากเห็นเขาย้ายมาร่วมถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแบบถาวร แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าที่จริงแล้วโอเดการ์ดมีสโมสรในฝันก็คือลิเวอร์พูลนั่นเอง เขาเป็นคนออกมายอมรับเรื่องนี้ด้วยตนเองตั้งแต่สมัยที่ยังลงเล่นกับทางสตอร์มกรอสเซตสโมสรในลีกบ้านเกิดที่ประเทศนอร์เวย์ก่อนจะสร้างความฮือฮาด้วยการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ลิเวอร์พูลคือสโมสรในฝันของผมมาโดยตลอด โอเดการ์ดกล่าว ทว่าผมจะไม่ปล่อยให้ความรักที่มีต่อพวกเขามามีผลกระทบต่อการตัดสินใจในการเลือกสโมสรของผมมันคือการหาสโมสรที่ดีที่สุดสำหรับตัวของผมเองและรวมถึงพัฒนาการของผมด้วย สอง เตเต้ ในตอนนี้เตเต้กำลังลงเล่นให้กับชัคตาโดเนตในลีกยูเครน และนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากสโมสรเกรมิโอในลีกบ้านเกิดที่ประเทศบราซิล เจ้าตัวก็ได้สร้างตัวขึ้นมาจนกลายมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคนสำคัญของทางชัคตา จุดเด่นที่สุดของเขาก็คือการทำประตูจากแถวสอง เมื่อเตเต้กดไปแล้วถึง สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม หกสิบเก้า นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทางต้นสังกัด ทั้งนี้สมัยที่เขายังลงเล่นอยู่ในลีกบ้านเกิด เตเต้ก็เคยยอมรับว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่เขาอยากจะย้ายมาเล่นด้วย มันมีอยู่ สาม สโมสรนะ ที่ผมใฝ่ฝันอยากจะไปเล่นด้วยในยุโรป นั่นได้แก่บาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูล เตเต้กล่าว พวกเขาคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม และผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ดังนั้นแล้วในฐานะนักเตะ ผมก็ใฝ่ฝันอยากจะคว้าแชมป์รายการสำคัญ และสโมสรเหล่านั้นก็เป็นตัวเลือกที่สุดยอดในการจะประสบความสำเร็จเช่นนั้นได้ ผมรู้ดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนั้นต่างก็มีความเป็นอริซึ่งกันและกัน แต่หากมันถึงช่วงเวลาที่ผมต้องเลือกทีมใดทีมหนึ่งระหว่างพวกเขาแล้วล่ะก็ ผมจะเลือกมันอย่างชาญฉลาดอย่างแน่นอน สาม อีวาน โทนี่ เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่รู้จักหรือไม่คุ้นชื่อของนักเตะผู้นี้ เพราะโทนี่เป็นนักเตะในระดับแชมเปี้ยนชิพที่กำลังลงเล่นให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดอยู่นั่นเอง อย่างไรก็ตามหากเรามาดูตัวเลขในเชิงสถิติจะพบว่าเขาคือกองหน้าจอมถล่มประตูอย่างแท้จริง เมื่อฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวกดไป ยี่สิบสี่ ประตู จากการลงสนาม สามสิบสอง นัดในเกมลีกให้กับทางปีเตอร์โบโร ผลงานดังกล่าวทำให้เขาถูกเบรนท์ฟอร์ดซื้อตัวมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ และเจ้าตัวก็ยังคงต่อยอดฟอร์มการเล่นที่สุดยอดเอาไว้ได้ ด้วยการกดไปอีก ยี่สิบแปด ประตู จากการลงสนาม สามสิบหก นัด นั่นทำให้เขากลายมาเป็นกำลังหลักสำคัญที่ช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดมีลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศอย่างพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า โดยปัจจุบันพวกเขารั้งอยู่ในอันดับที่ สี่ ของตารางแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นพื้นที่เพลย์ออฟ ทั้งนี้สมัยที่เจ้าตัวยังลงเล่นกับปีเตอร์โบโรนั้น เขาก็เคยถูกสอบถามว่าหากสามารถเลือกได้เจ้าตัวอยากจะไปเล่นให้กับสโมสรใด ซึ่งคำตอบของเขานั้นก็สั้นๆ แต่ได้ใจความมีเพียงสโมสรเดียวว่าลิเวอร์พูล สี่ ซาซ่า คาลัดซิช นี่คือนักเตะอีกคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอย่างแรงกล้าว่าอยากจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์และตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเอง ก็เลือกที่จะเปิดเผยเรื่องดังกล่าวออกมาให้สาธารณชนได้รับทราบถึงความปรารถนาของเขา คาราซิชเป็นกองหน้าของสตุตการ์ดและด้วยความสูงถึง สอง เมตร ก็ทำให้เขาเป็นศูนย์หน้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แต่ไม่ได้เก้งก้างเหมือนกับบรรดาหัวหอกที่สูงใหญ่ทั่วไป นั่นเป็นเพราะว่าตำแหน่งเดิมของเขานั้นเคยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมาก่อน ทำให้เจ้าตัวมีความพริ้วอยู่พอสมควร และสามารถสร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย ทั้งนี้ในการให้สัมภาษณ์กับทางบิล สื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ คาลาซิชก็ออกมายอมรับว่าแม้จะมีความสุขดีกับทางสตุตการ์ด แต่หากลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามา เขาก็คงไม่อาจจะปฏิเสธได้ ผมรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้านอย่างแท้จริงเลยนะ ที่สตุตการ์ดแต่มันจะต้องเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากอย่างแท้จริง เพราะผมชื่นชอบในสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก คาลาซิชกล่าว สโมสรแห่งนี้มีความพิเศษอย่างยิ่งสำหรับตัวผม ตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ผมได้ไปดูเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันห้า ซึ่งเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลพลิกนรกหลังจากตามหลังมิลานถึง สาม ประตูต่อศูนย์ แต่สุดท้ายกลับมาคว้าชัยชนะได้ นั่นยังคงเป็นเกมที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจของผม ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เดินทางไปชมเกมที่ลิเวอร์พูลลงสนามร่วมกับพี่ชายของผมนั้น ผมแต่งตัวไปแบบครบเซตเลยนะ ผมเอาผ้าพันคอ สวมเสื้อ ใส่หมวกและหยิบแก้วน้ำของทางสโมสรไปด้วย ห้า เจอิดเซส นี่คือนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของวงการฟุตบอลเนเธอร์แลนด์อย่างแท้จริง เมื่ออิดเซสได้ย้ายจากทาง เอฟ ซี ไอโฮเฟนมาอยู่กับ Go Ahead Eagle เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว โดยไม่มีการเปิดเผยค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม มิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่งในวัยเพียง ยี่สิบ ปีรายนี้ ก็ได้โอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรในทันที และลงเล่นไปแล้วรวม เจ็ด นัด โดยทำได้ หนึ่ง ประตูด้วยกัน อย่างไรก็ตามหนึ่งในความฝันสูงสุดของเจ้าตัวก็คือการย้ายไปโชว์ฝีเท้าในต่างแดน และเขาก็ยอมรับว่าอยากจะย้ายมาเล่นที่เมอร์ซี่ไซด์เป็นอย่างมาก ตั้งแต่ที่ผมยังเป็นเด็กเลยนะ ผมไม่เคยมีความคิดอยากจะเป็นนักบินอวกาศ หรืออะไรแบบนั้นเหมือนเด็กในทั่วไปเลย เพราะสำหรับผมแล้วมันมีแต่เรื่องของฟุตบอล ฟุตบอล และก็ฟุตบอลเท่านั้นเสมอมา อิดเซสกล่าว ขณะเดียวกันผมก็ไม่แคร์ด้วยว่าตัวของผมเองนั้นจะสามารถไปได้ไกลถึงขั้นไหนกัน แต่แน่นอนว่าสโมสรในฝันของผมนั้นก็คือลิเวอร์พูล แต่ผมจะต้องแสดงให้เห็นว่าผมจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ